นี้ครับท่านผู้ชม เริ่มวันศุกร์ที่ สิบหก นี้ถึงสิ้นเดือนนะครับ โปรโมชั่นบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าแถม oyster หนึ่งท่านให้ สอง ตัว ชื่อมันคือ oyster ทรงเครื่องนะครับ oyster สวยๆ ใหญ่ๆ มาจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งท่านสองเทื่อนสองตัว ยังไม่จบครับ มานี่อีก วากิวซูชิ แบบนี้เติมไม่อั้นเรียกร้องกันมาเยอะ ถึงสิ้นเดือนนี้รีบมาเลยครับ โปรแรงๆแซงทุกโปรบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าระเบิดแล้วครับวันนี้ แล้วเรียกร้องกันมาเยอะโปรโมชั่น แรงแซงทุกโปร บุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าฟังไม่ผิดนะครับ แถมเนื้อวากิวซูชิ เติมไม่อั้นดูเลยครับ จะกินเท่าไหร่ก็ได้ในบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าไม่จบแค่นั้นครับ แถม oyster ทรงเครื่อง oyster ทรงเครื่องนะครับ oyster ญี่ปุ่นใหญ่ๆแบบนี้ทรงเครื่องหนึ่งท่านสองตัว เริ่มวันที่ สิบหก นี้นะครับ ถึงสิ้นเดือน ใครเป็นสายเนื้อวากิวถามหาเยอะๆ มาได้แล้ว ที่อารุอิซูชิใต้ตึกทูคอนโด อยู่กับบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้านี่แหละครับ ปกติเป็นโคขุนแถมวากิวซูชิ เติมไม่อั้น ไฮไลท์เด็ดจริงๆก็คือ แถม oyster ทรงเครื่องญี่ปุ่นหนึ่งท่านสองตัว จัดไป